สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวต้มนำป้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ป้าเอาข้าวต้มมาสู่กิน แซ่บจ้า ข้าวต้มแซ่บๆ พี่น้อง แต่ว่ามันฮ้อน ยายกินบ่ทันได้ ฮ้อนจ้า ข้าวต้มใส่ไข่ แสบท้องก็เลยต้มข้าวต้มกิน กินแต่บักส้มหลาย มาพี่น้องมากินนำยาย นี่พี่น้องแซ่บค่ะ ฝาเหลือง แซ่บกว่าตัวนี้ <laughs> โอ้ย มันฮ้อนโพด ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง บ่กล้าใส่ปลาพี่น้อง มีอยู่ ลูกชิ้นก็มีอยู่ หั่นใส่จั่งซี้ ป้าว่ามันคาว ป้าบ่เอา มักจั่งซี้ เบิ่งละครไปนำพี่น้อง ม่วนดีอยู่ มันฮ้อน มันฮ้อนจ้ะพี่น้อง ใส่กุ้งแห้งนำนิดนึง หอมกระเทียมเจียวพี่น้อง ว้าย อย่าลวกลิ้นข่อยเด้อ ปกติก็สิเป็นคนบ่มักข้าวต้มพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มาเฮ็ดกิน แซ่บอยู่พี่น้อง ต้มบ่ให้มันเละนี่แหม มันก็เป็นตากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เติมใหม่พี่น้อง ซั้นก็คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้อง แซ่บได้เติมใหม่พี่น้อง มันแซ่บอยู่ เติมใหม่อีก เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็เท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ยายสิกินต่อ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายเรียนเด้อจ้า กินข้าวต้มนำกันจ้าพี่น้อง แซ่บๆ จ้า ขอบคุณนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ